รถเฮาก็จอดไว้อยู่หั่นเนาะพ่อพี่น้องเด้
อยากได้คันนั้น
ใครตัวใด ฮะพูนรถเจ้าอยู่พี่ พี่บ่แม่นเนาะ
แม่นแล้วอยู่
พี่พี่ตัวลำนี่แม่น
บ่แม่นเนาะเฮ้ยสีขาว
บ่แม่นบ่ เออสีขาวนี่บ่
แน่เลย
เออเจ้าของเพิ่นเห็นบ่เจ้าของเพิ่น พี่ตัวนี้ตัวนี้เห็นบ่ใครแม่เปิดประตูแม่
สีวะ
เออเปิดเลย
แม่นเนาะ
เปิดเลยประตูนะ
ทางนั้นคือสิแม่นเนาะ
เฮ้ยมาหยอกว่าหัวกันไปเด้อเนาะพ่อพี่น้อง สุดยอดพี่น้องเอ้ยนี่เด้เนาะ
หนักวะ
โอ้หนักเติบนึงเด้ล่ะมีแต่ว่า เพื่อเบิดนี่ก็ บุอิ่มกับโคตรโพได้ทีมงานเฮาเนาะ ถือว่ากินลายเกินนะเห็นเนาะ
เจ้าหาได้กินหลายกว่าหมู่
แม่นบ่ ว่าแล้วก็ถ้าหากว่าเบิดนี่ย่านพี่น้องไอ้ทีมงานมานาบ่จิตเนาะ กินลายโพดนะ
เลย
โดยพ่อแม่พี่น้องกราบสบายดีเด้อกับสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี บัดสุขุสุคนเด้อเนาะ บ่ว่าสิอยู่ทั้งฝั่งลาวฝั่งไทยทั้งต่างประเทศก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของบ่าวจิตอุทุมพรคือเก่าอีกเช่นเคยพี่น้องเอ้ย คือตอนนี้เนาะพ่อพี่น้องทางบ่าวจิตเองเนี่ยพาพ่อแม่พี่น้องมาอยู่ที่ อ่าตลาดเซโนอ่าตลาดแลงพี่น้องเอ้ย ว่าแล้วก็มื้อนี้มากับทางอาณา โดย
โดยสบายดีเด้อเนาะ
โดยมากับทางอาณาน้องมีนาเพิ่นพี่น้องเอ้ย อ่ามื้อนี้ก็สิให้ทางอาณาเจ้าอ่าทัวร์ อ่าบ่ได้กับ
ว่าจ้ะ
เป็นคนใจตลาดเนาะมื้อนี้เนาะ
โดย
อยู่ตลาดนี่ก็เคยเข้ามาเรื่อยอยู่เนาะ อ่าแต่ว่าบ่ได้เคยแบบว่าถ่ายคลิปให้ทางพ่อแม่พี่น้องเบิ่ง มื้อนี้เนาะพ่อพี่น้องเดี๋ยวสิอ่าถ่ายบรรยากาศอ่าให้กับพ่อแม่พี่น้องเบิ่ง ก็พอดีว่ามื้อนี้เนาะพ่อพี่น้องอ่ามีทางอาณาอ้ายอ่าหรือว่าทางผู้รักผู้ใหญ่เพิ่น อ่าเพิ่นฝากเงินมาให้ทางบ่จิตนี่จำนวนหนึ่งพี่น้องเอ้ย ให้ทางบ่จิตเองนี่ซื้ออ่าแนวอยู่แนวกินอ่าว่าแล้วก็สิให้ทางน้องมีนาเป็นเชฟพร้อมได้มื้อนี้ได้อ่าเฮ็ดแซ่บๆเด้อ
เสียอีน่าเป็นเสพวะ
อ่าแซ่บๆอ่าแซ่บๆเอาไปแซ่บๆเลยเนาะ
ได้ได้ โดย
เพราะว่าทางอ้ายเพิ่นบอกว่าอยู่ทางสหรัฐอเมริกานะวันที่ยี่สิบสามเนาะ แต่ว่ามื้อนี้วันที่ยี่สิบสี่แม่นบ่อืม
แม่นเนาะบ่ได้เบิ่งวันที่คือกันเนาะ
แม่น ทางสหรัฐอเมริกานะ
โดย
วันที่ยี่สิบสามเป็นบุญไก่ ไก่งวง เจ้าเคยได้ยินอยู่บ่บุญไก่งวง
ตั้งแต่เกิดยังบ่เคยได้ยินเนาะ
อ่านั่นแหละพี่น้อง ทางง่ายเพิ่นบอกว่า อ่าบุญไก่งวงนี่แบบมีทั้งญาติพี่น้องมีทั้งหมู่คู่บ่เนาะอ่าไป อ่าพักเวียกพักการหาไปมาหาสู่กัน ทางอ่าผู้ใหญ่เพิ่นก็ได้ฝากมาให้ทางทีมงานว่าแล้วก็หยุดเวียกหยุดงานอ่ามาอ่าซุ่มแซวกันอ่าโดนๆเทื่อเนาะว่าแล้วก็ได้เนาะอืมไปซะเนาะพ่อพี่น้องจังใดก็คือว่าเด้อเนาะหาขอบบุญขอบคุณเนาะอ่าทางอ้ายเพิ่นหลายๆที่ว่าเลี้ยงกับข้าวทีมงานมานี่จังใดก็ขอให้อยู่ดีมีแฮงเด้อเนาะไปพ่อแม่พี่น้องไปติดตาม
น่าสิพาไปเลาะตลาดเนาะ
อย่าพาลงเด้อ โอเคพี่น้องเอ้ย
เลาะเนาะ
เออไปไปไปไว้อยู่หันเนาะพ่อพี่น้องเด้ ไปตัวไหนฮะทูนรถเจ้าอยู่พี่ พี่โมเมนต์เนาะ
แม่นแล้วอยู่
พี่พี่ตัวลำนี่แม่น
บ่แม่นเนาะเฮ้ยสีขาวนี่
โมเมนต์วะ เออสีขาวนี่วะ
แน่เลย
เออเจ้าของเพิ่นเห็นบ่เจ้าของเพิ่น พี่ตัวนี้ตัวนี้เห็นบ่ใครแม่เปิดประตูแม่
นี่วะ
เออเปิดเลย
แม่นเนาะ
เปิดเลยประตูนะ
คันนั้นคือสิแม่นเนาะ
เฮ้ยมาหยอกว่าหัวกันไปเด้อเนาะพ่อพี่น้อง อ่าไปซะเนาะอ่าเดี๋ยวจังใดก็เดี๋ยวสิ พากัน อ่าเข้าไปเบิ่ง ไปร้านที่ว่าโตเคยซื้อนั่นเด้อทางนาน้องมีนาเด้อ อ่าอ่ากุ้งนั่นกุ้งเอาเอากุ้งซะพี่น้องเอ้ย เอากุ้งก่อนเด้อเนาะ เอามือจับเอาพี่น้องเอ้ยคัดแขนได้เติม ว่าไม่กันสั่งทางบ่จิตเองบ่ได้มีเนาะ ปาโต พี่ พุ่นรถเฮานั่น เห็นว่ารถเฮาน่ะของแท้อยู่พุ่นเลย มันบ่แม่นซีโร่ได้รถเจ้านะ ปาโตตลาดแรงเลยพี่น้องเด้อเนาะ อยู่ทางบ้านเฮาน่ะอู้ย ลมหนาว อืม มาก่อนพี่น้องมาก่อนเนาะ อ๋อเด้อ เดี๋ยว เอาพี่น้อง ไปพี่น้อง อ่าเจ้า มันยังนี่
เพื่อนมาเนี่ยมันจะ มากอบบ่
หมักกอ หมักกอพี่น้องเอ้ยนี่เด้ อืม ไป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  อ่าตัวคนหลายได้นี่เนาะ
รอคิวเนาะ
คนกำลัง คนกำลังพี่น้องเอ้ย เออกำลังซื้อ เครื่องของหลายแท้นี่เนาะ อืม เอากุ้งตัวไหนล่ะ เอากุ้งตัวนี้บ่ อันนี้บ่เดี๋ยวว่าหานั่น
ไปกินตายใหญ่
เออ อืม ว่าสิมาซื้อเออ ลูกลูกชิ้นพร้อมแน่เนาะอืม ไป เออ
ว่าเราบ่เฮ้ย
อืม เอาไปไปต่อ
สองโล
กุ้งตัวไหนล่ะ
โลนะเจ็ดสิบพัน
โลเท่าไหร่นี่
เอาเครื่องโลเนาะโลแสนสี่ไอ
โล แสนสี่บ่ อืม เบิ่งเหรอ เออ
ใครจะกล่าวค่ะคุณอันนั้นได้
ตัวนั้นบ่
เจ๊เจ๊สุภาพนะ บ่มีตัวตื้มบ่ได้นี่ มีมี
อืม
มันหนวดมัน
บ่
จะกินหนวดอะไรละ
หนวดปลาหมึกบ่แม่นหนวดมัน
หนวดหมึกฮัลโหลหนึ่งแปดสิบ
โอ้อันหนึ่งนี่บ่ ลองเบิ่งหน่อย
บ่อันหนึ่งบ่หอดโล
บ่ฮอดโลบ่แสดงว่าหลายอันเติบได้นี่เนาะ
แมนอันอันหืนึ่งกับเครื่องหนึ่ง
อ ม โอ้เอาปลาหมึกพร้อมแล้วก็เอาอันน่ะกุ้งพร้อม
อะไรวะ
กุ้งนี่
เอาจังโล
อ่าลองลองเบิ่ง สองสามโลดูอ่าสิประมาณเท่าใด ให้ทางอันน่ะแม่ค้าเพิ่นจัดให้เลยก็ได้
คืนไงสิบพันบ่มีเงินน้อย
เออ
เอาจากโลมา
อ่าสามโลไหมคะอ่า สามโลมันสิซ้ำใดหั่นนะ โลแสนเท่าใดก็
แสนสี่สิบ
โอ้ซื้อหลายก็เติมให้อยู่แล้ววะเนาะอ่า
โดยเติมซื้อหน่อยกระเติมก็มีแต่ส่งเขาขึ้น
ซื้อหลายซื้อน้อยก็เติมแม่นบ่
เอาบ่มีเงินใบน้อย
อืม
ใบน้อยอีหลีกระโบมีใบพันใบยังก็ได้ส่งเขาคืนนี้
เอาพี่น้อง กำลังเนาะ
งามงาม
เอาอย่างเนาะเอาอย่างอีก <laughs> นี่คือตัวปลาหมึกแม่นบ่ตัวนี้ลูกมันบ่ตัวนี้
แม่มัน
คนละแบบแม่นบ่ โอ้
คำแพงเอามาตอบ
เข้าใส่กัน
ไป
โอ้ยังฮอดสามโลน่ะเนาะเออ
ยามันปักมือว่ามันใส่ถุงมือ
จะเคยหรอก
บ่เซียนแล้วเนาะ
เคยจับทุกมือเขาหูจัก
โอ้ไก่น้อยนึงก็ได้ละว่าไก่
กายกาย
อ่า นั่นแหละพี่น้องเอ้ย
กายไหนมาซื้อซอยกับกายไหนเออ
เรื่อยเลยเป็นขาประจำได้ร้านนี่ได้เนาะอ่า ก็ลายดีนี่เนาะ
อยาก มังกร
อืมเบิ่งหาเบิ่งหา ลายเติบได้เลยเนาะน่าจะพออยู่หรอกเนาะพออยู่หรอก เพราะว่าทางทีมงานเฮาก็
ทุกคน
เอ่อลูกเมียเพิ่นพร้อมแล้ว <laughs> หกคน
ตาบ่
อ่าบ่าวต้าชาวเม อ่า บ่าวแสนชาวคิงคำ อ่าบ่าวบุญเผยกับเมียแน่ข่อยแล้วก็เจ้า
เจ้าอินบ่
เอ่อชาวอินมาคำ ได้อยู่ดอกเนาะเพื่อปลาหมึกพร้อมเด้อ่าปลาหมึกอีก
เอาตัวใดคำแพงเอาหนวดหรือเอา
อ่า ได้ได้ไล่บ่ผสมกันได้อยู่บ่
ได้
อ๋อ
อัน จริงค่ะอันนี้ค่ะโล หนึ่งหกสิบตัวนี้แปดสิบไว้เพื่อย่านเจ้าลุกขึ้นนะนะ
โอ้เอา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 เฉพาะนี่ก่อนอ่า
แบบปิดแยกซะ เอาจากโลคันเอาสองโลละแสนห้าสิบก็ได้
เบิ้งฮะ โอเค
ปิดบางสองโลก่อนเนาะ
โดย ลืมเลยผมกินนี่ได้กุ้งสามโลผมกินนี่เท่าไหร่ก็
สามโลบ่
แมนแมน
สามสี่กับสิบสองสี่แสนเช้า
โอ้ สี่แสน <laughs> บ่มีเงินแล้วบัดไปไปเมื่อ
สองโล
อ่า
เอาอันนี้สองแล้วเอาอันนี้สองเนาะ
เอาโลเอาเอานี่โลหนึ่งก็ได้
อันนี้เออเอาน้ำแต่แสนหาก็รุดให้อีกสิบพันตัวปลายมันเออบไหลเออตื่นเลย
บ่ เอออะไรได้ได้อยู่ดอก เออ
อะไรนั่นล่ะ
แบบแบบบวกเงินไปนำเด้ออ่าบวกเงินไปนำเบิ่งเงินได้ก็สิบาทเนี่ย
เป็นยังเก็บไปทางก็ได้
<laughs> อ่าเท่าไหร่ก็บวกไปนำเด้อสองอย่างแล้ว
สามอันนี้สามแสนเก้าบวกแสนหา
เออ
แล้วสี่แสนเก้าบวกแสนหาเป็นหาแสนเจ็ด
โอ้จัดไปอีกชะเนาะอ่า
เอาอันนี้จักโล
อันนี้ก็สองคือกัน
ของเนาะ
เออ
เก็บกินดาดบ่ล่ะหรือไม่ลวกกินธรรมดา
เอ่อเดี่ยงกับเขาวทีมงานนำแน่หะนะ
อาซ้ำไม่เกิดเบิดจ้าก็สิรุดเงินใหม่
โอ้ นั่นบอกนั่นนั่นก็
เอาแต่แสนแปะนำก็ได้ตายมันเออบ่ไหล
ตัวนี้เสียนแปดบ่นั่นน่ะเออ คือสิ ได้ได้เนาะบัดนี้มีจะเป็นประเภทพวกลูกชิ้นเนาะบัดนี้เนาะ
น้ำจิ้มได้ไหม
อ่าน้ำจิ้มน้ำ
อย่าลืมนะ
หรือว่าเจ้าเป็นคนเฮ็ดบ่
มีน่าเห็นมาแซว
เออ โดยเอาพี่น้องเอ้ย เบิ่งดู
ลูกซีนี่
ปลาลูกชิ้นได้สาขายแบบใดนี่
ปิ้งเอาเมื่อปิ้งบ่ล่ะ
แม่นแม่น
เอาเมื่อปิ้งเนี่ยเอาเอสเอสเด้อตัวนี้มันเป็นกระดูก แซ่บมันเป็นนั่นแบบเวลาเขาปิ้งแล้วมันสิกรุบกรุบก็ได้ชุบแบบนี้ คันแบบเขาเมื่อใส่เฟอแล้วเอาแบบซี่เมื่อใส่เฟอ
เออ
หนึ่งเอาได้หนึ่งเอา
หนึ่งเอาในสองแบบนี้ตัวนี้มันมันเป็นแป้งลายเอาบ่แนะนำ
อืม
เอาเมื่อ
ย่างเอาหั่นนะ
มาปิ้งเมื่อหนึ่ง
หนึ่งมันช้าหนึ่งก็ปิ้งกันได้อันไว
อันหนึ่งค่ะสะดวกกว่าแต่ว่าปิ้งแล้วมันแซ่บกว่ามันหอม
บ่
ผัดปิ้งนะ
เออคือว่าได้มันหลายคนได้จ้ะเนาะมันหลายคนบางเทื่อบางที
ลายแน่เนาะก็เลย
มันหลายคนเท่ากันหนึ่งเอา
เพื่อสิเฮาปิ้งน้ำแนมอย่างแบบมันดึกนะอย่าง
แม่นบ่ อย่าว่าหลายคนมันบ่ได้มีแต่เฮาปิ้งเด้เนาะ ซอยกัน
ปิ้งฮ้อนๆอากาศหนาวแบบซี่ก็แซ่บ
หนึ่งก็หนึ่งดิหนึ่งก็ได้เนาะอ่าก็ได้คือกัน เจ้าเอาหนึ่งบ่ แบบหนึ่งเนาะ
หนึ่งเอา
อ่าโอเคโอเค ได้ไปนำเด้อเท่าไหร่แล้ว
เจ็ดแสนห้า
โอ้โดยโดย
สิ้นเอาจากถุงลำ
อ่าอ่าลูกชิ้นเอาได้ผมกินนี่แม่นบ่
ย่างบ่ทันเอา
ยังบ่ทันเอาเลย
ไม่เอาอะ
<laughs> เอาเอาเนี่ยเอาเนี่ย ถุงเท่าไหร่ตัวนั้น
ถุงหนึ่งสามสิบห้า
เอาเอาสองบ่เอาสองก็ได้
เอาสองถุงปะ
เออ
เอาตัวหมูนั่นแหละเนาะมันถึงแซ่บ
สองก็หลายอยู่เด้อเนาะ
ก็ได้เด้อ อ่านสามธงเนี่ยแสนหาพันเลยรุ่นให้เอาแต่แสนเดียว
อื ม อ๋อแต่แสนเดียวเขาสิเอาเมื่อได้บ่ล่ะบัดนี้ รู้สึกว่าหลายแท้ล่ะ
มาได้แล้วเดี๋ยวไม่ได้ชิแบกอะ
เบรกพร้อมบ่ แม่นบ่ โอ้โดยโดยอ่า
ก็สิพอเนาะบ่จิต
เอาน้ำจิ้มน้ำจิ้มบัดนี้กับกับน้ำนี่พร้อม
น้ำจิ้มอันนี้สองถุงพอบ่หรือว่าเอาถุงเดียว
พอบ่เออพอก็พอ อ่า
แล้วสิบวชไปนำเด้อ
อึบอ่าพี่น้องเอาเอาเอาเนาะ ฮะ
อันนี้เป็นแจ่วซีฟู้ดกินกุ้งปลาหมึก
อ่ากุ้งกับปลาหมึกเอาเอาเอาชามมา แม่น ปลาตุ
สิบพันตุกหนึ่งเก้าพันเด้อล่ะเด้อ
โดยโดยตุกละสามพันแน่นอนน้ำจิ้มมันเนาะ
ละเก้าพันของห้างเก่า
อืม แต่ว่าประเภทพวกกระปุงกระปุ้นนี่บ่ดอกพี่น้องมันจะว่ามันยากหลายแนวเนาะอ่ามีแต่ว่า
ตัวนี้เก้าแสนสามสิบพัน
เออ เก้าแสนสามสิบพัน เอาอย่างนี้อันนั้นฮอทดอกเอาบ่เอาเด้อ ฮะ เอายันแบบว่า มันมันหลายเติบแล้วบ่ยันแบบว่านั่นนะ อืม
ได้สับ
อืมเอาเอาเอาล่ามันก็ได้อ่าเพราะว่า อืม
จัมโบ้กระแซ่บค่ะ
โดยเอา
มีซีดบอกเอาเด้อญาติมันส่งเอาเมื่อเจ้าก็กินบ่ได้
บ่
โดยคือความหมายเออว่าแบบเอามาขายอยู่ในนี่แหละเครื่องซีดหาเอาออกแต่ตู้ปุ๊บแล้วมันสิสมเจ้าซื้อเมื่อก็เสียดาย้เงิน
มื้อนี้เลย โอ แม่นบ่
โดยเฮายังบอกเอามาขายเว้นจากว่าหนาวแห้งๆแล้วเอามาขายได้
อืม
มันแบบสิมันบ่มีซีดปนแหละมันขายได้
โอ้โดยอ่านั่นแหละนั่นแหละ เอาเอาเติมน้ำจิ้มอีกอันหนึ่งเด้อ อ่า
แม่นว่า โดย
เฮ็ดจังได๋หมดเด้อเนาะบัดนี้เนาะได้ได้บัดนี้อืม เอออันนี้มันยังอันนี้
เป็นสามสั้นสามสั้นสไลด์
หมูสาม หมูสไลด์นะ
อ๋อ อันนี้บ่อันน่ะ
ที่ว่าเราไปกินมื้อนั้นเด้
เธอกินกับเส้นได้เนาะ
ขนาดเป็นเนื้อ
หรือว่า เนื้อนี่เนาะอันนี้อันนี้เป็นหมู เวลาเวลาเฮาสิกินกินหมูกระทะในในในเฮือนเราเองแม่นบ่
แม่
เออ
ทั้งมือเนาะจิต
สักมื้อบ่
สักทีนะ
โอ้โดยพี่น้องเอ้ย
มาจะเอาตัวใหม่มาจะมา
เพิ่น เพิ่นไล่เงินแล้วได้น่ะ
ได้แล้ว เอ้าเนาะ
มาเดี๋ยวมันมีนาเป็นมือกลองให้ก็ได้เนาะ
อืม อ่ะเป็นมือ โดย
โดย
เก้าแสนเจ็ดสิบห้าเก้าแสนเจ็ดสิบก็ได้เด้อหาพันนะลูก
โอ้โดยโดยพี่น้องเอ้ยเบิ่งหาเอ้ยเบิ่งหาลายดีบ่นะ เบิ่งก่อนได้ต้องเช็คเบิ่งก่อนได้เพราะว่ามันก็อยากทีมงานเฮามันก็หลายคนแน่พี่น้องเอ้ย
หลายคนแน่เนาะ
อ่าบางเทื่อบางทีเอ้าบ่จิตเนาะฮะคือ
กินไปอิ่มนะเอาอีกแล้วอาจิต
เป็นเจ้าภาพได้ไดมันจะเจ้าภาพของแม่นบ่จิตแท้นะแต่ว่าเป็นสะพานบุญให้กับเพิ่นนะ
โดย
อ่าผู้ใหญ่เพิ่นคือว่าซื้อมา
เอายังไม่ได้เมื่อดอก
เมาเลยว่าอาจิตเจ้า
กุ้งน้ำแน่นี่เนาะ
เป็นมีแต่ปลาหมึกพี่
ฮึโอ้ยพอแล้วสิพี่น้อง
มีสาม
โอ้
ลายเลยเนาะ
เอา มันเรื่องเทื่อเรื่องที่บัดมีนะ อ่าประเภทพวกอันนั้นน้ำพุงน้ำแข็งน้ำเนงได้เนาะอ่ามันอาจจะเติมกันไปน้ำแน่อ่าก็คือที่เฮากล้าเบิ่งได้พี่น้องอยู่ในประมาณนี้เนาะอ่าก็คือสิได้แล้วล่ะ
โดย
แต่ประเภทพวกกันนะของกินมาเด็กมาน้อยอ่าเด็กๆน้อยๆก็คือสิซื้อน้ำบ้านเฮาเนาะ
โดย
โอ้ดีใจพี่น้องเอ้ย มาอยู่ที่ลูกค้าเพิ่นบ่เข้าเฮ็ดจังได๋นี่เนาะ
เป็นยัง
บ่เป็นหยังบ่เออยับเข้ามาอีกยับเข้ามาอีกเนาะ แบ่งก่อน อ่าพอดีเป็นเจ็ด เจ็ดแสนเนาะเอาเก้าแสน
เก้าแสน โดยเก้าแสนเจ็ดสิบห้าเอาเก้าแสนเจ็ดสิบ
เออโอ้เก้าแสนเจ็ดสิบเนาะอ่าเป็นหนึ่งพี่น้องหนึ่ง สองคุณเจ้าไปอยู่คุณไหมอ่าโอเคคุณคุณอยู่คุณก็ได้โอเค
ได้ได้จังหมดได้
สองสามสี่ห้าหก เก้าโอเคเก้าแสนเจ็ดสิบพันเนาะโอเคนี่เด้อเนาะพ่อพี่น้องเลย อ่ะ
ตัวนี้โบเมนล้านเนาะ
พอล้านแล้ว
เก้าสิบ
อ่า มีพออีกได้พี่น้องเอ้ยเนาะ
มีทอนไหน
พอได้ชื่อน้ำแข็งหรือว่าน้ำเป๊ปซี่ได้นี่เนาะเออ
พออยู่ว่าน้ำแข็งนะ
อ่ะ พออยู่พออยู่
แมวกุ้งบ่แม่กุ้ง
อ่ะโอเคเด้อขอบใจเด้
โดยขอบใจหลายๆ
อ ขึ้นไปไล่อีบ่ละพี่น้องเอ้ยบัดนี้หนักเติมหนึ่งได้นี่เนาะ
มอบให้บ่าวจิตผู้เดียวเลยแล้วเนาะ
อ่ะขอบใจได้ไหมค่ะเด้อ
โดยขอบใจหลายๆ
ไป
สีละซื้อยังต่อบัดนี้
เบิดเด้อเนาะเอา
บดวะ
แต่ว่าประเภทพวกคุงพวกพักเนี่ยบ่มีแล้วเนาะของประเภทพวกนี้เนาะ
เลย
บ่มีบ่มี อ่านี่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 ลืมได้นี่
ไม่ถูกวะ
ว่าหนึ่งบ่เจ้าหนึ่งนี่เนาะ
หนึ่งเนาะ หนึ่งแต่ว่ายันเขาสีอ่า ปลาหมึกเด้ซะ
การกันไว้น้ำแน่
บอกก็ก็บ่เอาไม่เอานี่เด้ไม่ถูก
บ่เอานี่พร้อมบ่
เอาไม่ถูกไม่เอาก็ยาเนาะ
กันไว้มันบ่
เออ
อันนี้ก็เอาหนึ่งเป็นยังกันไว้จะมา
อันนี้วะ
บางคนเพราะว่าอยากอยากได้น้ำนะฮะ
บอก
ย่างย่างน้ำบ่ ย่างมันชาดิ
ซ่าหนึ่งเอาก็ได้
บ่เอาบ่ก็ได้เอาแต่อันนี้ อ่าเท่าไหร่เนาะ สามพัน โอเค สามพัน
เสื้อม่วงหรือว่าล่ะ เห็ดยัง
เลยเอาเป็นยังเนาะ เอาพี่น้องเลย
คนก็กำลังหลายเนาะไปตลาดยามแลง
จากประเทศลาว เจ็บมาแต่ชาวบ้าน ไม่หรือเก่า
ว้า
บ่จิต
<laughs> สุดยอดพี่น้องเอ้ยนี่เด้เนาะ
หนักบ่
โอ้นักเติมนึงได้ล่ะมีแต่ว่า โอ้เพื่อเบิดนี่ก็ บูอิ่มกับโคตรโพดได้ทีมงานเฮาเนาะ แต่ว่ากินลายเกินนะเห็นเนาะ
เจ้าหาได้กินหลายกว่าหมู่
แม่นบ่ บ่แล้วก็ถ้าหากว่าเบิดนี่ย่านพี่น้องเอ้ยทีมงานมานาบ่จิตเนาะ กินลายโพดนะตอนนี้ก็ได้มาเนาะ
เลย
ได้เนาะ
มาไว้นี่ก่อนก็ได้เนาะ
เอารถมวยออกมาก่อนพี่น้องเอ้ย อ๋อมีแต่ว่าเตรียมตัวเด้ออ่า เด้อ ของกระไรเนาะ เขาก็ใส่กระเป๋ามาเดียวเนาะ ซื้อกระเป๋าต่างหากให้อยู่
ได้บ่
เด้อ
มีนาอยากได้มะพร้าวนำบ่จิต
ฮะ เอาหยัง
มะพร้าวหาว
ข้าวห้าวบ่เออลืมเลยแล้วแหละ เออตามตามตามก็ได้
ฮะ
เอาเนาะปั้นก่อนก็ได้ผมมีอย่างดอก
อยู่กล่องก่อนวะ
มามาเลย
<laughs> มันสิยาวไปบ่จัก
อันนี้เอาไปยัง ฮะ
เอาเห็ดขนม
เห็ดขนมบนหน่วยเท่าไหร่เนาะ ร้อย หน่วยสิบห้า
เอาที่มีน้ำหั้นนะบ่จิต
มีน้ำบ่มีบัตรช่วยเนาะ
หน่วยมีหน่วยบ่มี เออเอาเลย
หน่วยสิบห้าพันเนาะ อันน่ะกระเป๋ามีขายบ่ เพราะว่าอยากใช้ของเลยเพราะว่ามี ถามซื้อกระเป๋าน้ำพันก่อนพี่น้องเว้ย
ว่าบ่นางเก้าสิบทีมหนึ่ง
เออ ตัวตัวน้อยนี่ได้อยู่บ่ <laughs> ปลาต้นมะพร้าวอันนี้คือตั้งหากเด้อพี่น้องอ่าบ่ได้แม่นอยู่ในงานนี้เด้
โดย <laughs> อันนี้สิเห็ดหวานเนาะ
ว้ามาแล้วมาแล้วพี่น้อง
เห็นบ่
กระเป๋าเนี่ยเนาะ อืม ดูเท่าไหร่เนาะ
ใส่รถ
บ่โอเคเอาขอบใจเด้อเสด้อเนาะไปซะไปเอาขอบใจไม่ค่าเพิ่นพี่น้อง
ดำปื้อๆแล้วว่าจิตกล้องอยู่นะ
ดำบ่นี่เอา แจ้งนะบัดนี้จะบ่ถึกมุมเนาะ
เมื่อกี้นี่ดำดำ
มาก่อน
ใส่ร่วมกันเลยเนาะ
ใส่ร่วมกันเลยพี่น้อง
โดย
มีแต่ว่า ถ้าอยากกินไว้ก็ช่วยกันเด้อนางเอกของกันนะบอต้าบอแสนเด้อเนาะ ฮึบ มาเด้อ เจ้าหน้าที่แล้วก็สาวมีนะ
สิบเจ็ดนาทีเนาะ
สิบเจ็ดโอ้ได้เรื่องอยู่เพราะว่า
โดย
อืมตัว รวมกันเลย
ให้มีนาขับรถให้บ่
บอบอ ย่าน
ย่านหยัง
บอบอเดี๋ยวข่อยนั่นเองก็ได้
บ่จิตยังยังบ่มั่นใจมีนาเนาะ
ยังบ่มั่นใจพี่น้องเอ้ยยังบ่มั่นใจฝีมือในการขับรถ ยังบ่ยังบ่กล้าให้ขี่ขับปานใดได้ล่ะ อ่า
เดี๋ยวก็ลืมเนาะ
บ่เดิม มัดคักๆก่อน ไล่กระสอบหนึ่งพี่น้องเอ้ย ได้กระสอบหนึ่ง ถ้ากินเบิดนี่ย่านเนาะพี่น้องมีทั้งน้ำจิ้มก็มีแล้วเนาะอ่าทั้งน้ำจิ้มทั้งสองอย่างก็มีไปแล้ว
เลยมีแล้วเนาะ คนขายกระเป๋าเพิ่นเท่าไหร่นะ
กระเป๋าเพิ่นให้ฟรี
บ่
เพิ่นว่าบ่เอาน้ำดอกเพิ่นว่า อ่า
<laughs> ใจดีแท้ไหมคะ
อ่า ไปอ่ามีแต่ว่าสิได้ขอตัวเมื่อได้พี่น้องเอ้ยบัดนี้ก็ได้
โดย
เพราะว่าคือทางทีมงานนี่คือสิได้
เตรียมตัวเลยเนาะ
อ่าเตรียมตัวแล้วล่ะ <laughs> กาคลิปนี้ก็คือสิได้ขอตัวจบคลิปก่อนอ่าพุ่นแหละ
โดย
เมื่อฮอดบ้านยังสิได้ถ่ายอีกคลิปนึงเนาะพ่อพี่น้องแต่สำหรับคลิปนี้ก็ได้ถ่ายบรรยากาศอ่ามาซื้อของเนาะ อยู่ในราคาเก้าแสนเจ็ดสิบพันกีบพี่น้องเอ้ย
แม่นว่าเจ็ดสิบพัน
แม่นแม่น แพงเนาะเก้าแสน เก้าแสนเจ็ดสิบพันแม่นนะ <laughs> ถูกต้องแต่ว่า เป็นเงินบาทนี่ลองไล่เบิ่งพี่น้องเอ้ยอ่าหกแสนห้าเนาะอ่าคูณเบิ่งอ่าเพื่อฮอดอันน่ะเก้าแสนมันสิตกอยู่ในประมาณเท่าใด อ่าก็อยู่ในประมาณ สองพัน เนาะอ่า สองพัน
โดย
ปลาย อ่าแม่นบ่พันปลายเนาะว่าได้ก็ <laughs> ไปซะเนาะพ่อพี่น้องจังไดก็คือว่าเด้อเนาะอ่าขอบคุญขอบคุณทางง่ายเพิ่นหลายหลายอ่าที่ว่าเลี้ยง
ไล่ให้ถึกได้ว่าจริง โดย
อ่ากับข้าวทีมงานมื้อนี้เนาะ <laughs> จังไดก็รอติดตามรับชมหาคลิปต่อไปเนาะจังไดก็ขอให้อ้ายอยู่ดีมีแฮงไปพ่อแม่พี่น้องไปติดตามรับชมอยู่ที่เฮือนเนาะไปพี่น้องเอ้ย
โดยสบายดีเด้
สบายดีสบายดีพี่น้องเอ้ย
อสบายดี
อ่าโอเค